สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้ตำบักหุ่งยายเพิงครับ ตำบักหุ่งเจ้าดัง เมืองอำนาจ แซ่บบ่แซ่บก็มื้อนี้ก็สิได้ฮู้ครับ เพิ่นฝานอยู่ แต่ว่าบ่าวหวานจีเพิ่นว่าให้ไปซื้อในบ้านครับ อยู่นี่เพิ่นบ่ทันได้พร้อมครับ เบิ่งบรรยากาศ ตำมื้อละจักเทื่อครับ บ่แม่น อันนี้ตำไปจักรอบครับ โอ้ รอบเช้าเบิดแล้ว ปกติจักโมงเนี่ย รอบจักโมง 2 โมง หรือมีเขาเจ้าโทรมาจองแล้ว แบบ แต่ว่ามา ผู้เขาเจ้าเคยซื้อ เขาเจ้าสิฮู้ว่าเป็นรอบเป็นรอบมา โอ้ เดี๋ยวครับ บ่าวหวานสิไปซื้อในบ้าน แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นบ่ทันตำ สิเข้าไปในบ้าน อันแซ่บบ่แซ่บก็ฮู้ครับ มื้อนี้เป็นคนมักกินตำบักหุ่งกัน ตำซุแนว กินเบิดซุแนว เว้าพื้นตำ มาเด้อครับ ฮู้บ่ฮู้ เดี๋ยวสิลองเบิ่ง ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากแชร์นำด้วยนะครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวสิไปถ่ายอยู่ทางในอีก เบิดครับ เบิด มาบ่ทันครับเพื่อนๆ ตำบักหุ่งเบิด มื้อหน้าจั่งสิมา โทรมากะต้องจองคิวครับ กันเพื่อนๆ มานี่ ต้องโทรมาจองคิวนะครับ แต่ว่าหน้าเพิ่นที่ อันยามผู้โทรมาแต่ไกลๆ เขาเจ้าโทรมาสั่งเขาเจ้า โอ้ ในเฟซบุ๊ก ในกูเกิลมีบ่
เอาเบอร์ยายเลยค่ะ เบอร์ยายอยู่ข้างหน้า
ได้เบอร์มาแต่ร้าน ได้เบอร์มาแต่ร้านไหนครับ
เบอร์ยายอยู่ป้ายข้างหน้านั่น
โอ้
อยู่ป้ายข้างหน้านั่น ว่าถ้าเป็นจะเอาก็โทรมาหายายว่าจะถึงยายก็สิจับมาให้
โอ้
มาคือบ่ได้รอ
บ่ได้รอ ต้องโทรมาจองคิวนะครับ เพื่อนๆ กันมา เบิดแล้วครับ เบิดแล้ว บ่ได้กิน อันนี้ก็บ่แล้วก็สิไปแล้วครับ เบิดแล้ว เบิดแล้วครับ อันนี้มานี่ก็บ่ได้กินครับ เพิ่นบ่ทันได้ตำใหม่ เบิด เพิ่นก็มาซื้อคือกันครับ อันนี้ก็มาซื้อ เพื่อนๆ โทรจองคิวกันนะครับ ไปแล้วครับ